สวัสดีครับเอ่อ ตามต่างจังหวัดนะครับก็จะมี การทำอาหารนะครับขายนะครับ แถวบ้านผมนี่ก็มีนะฮะทำอาหารขาย นะครับเช้าๆแบบมีพวกอาหารคาวนะครับเป็นปิ้งย่างนะครับ แหนมไก่อะไรเงี้ยนะครับหมูปิ้งนะครับ นี่ครับลักษณะนี้นะครับ แล้วก็พวกเอ่อน้ำพริกสดๆนะครับทำวันต่อวันนะครับไม่เขาไม่ได้ทำแบบ ปริมาณเยอะมากนะครับก็คือพอขายในแต่ละวัน ก็มีทั้งคนทำงานนะครับแล้วก็นักเรียนในวันทำในวันในวันที่โรงเรียนเปิดนะครับวันทำงานพอดีวันนี้เป็นวันเสาร์ครับ เอ่อแต่ก็มีลูกค้าเช้าๆนะครับก็มีลูกค้าแบบ ที่ทำงานครับเอ่อแวะซื้อก่อนเข้าที่ทำงาน นะครับก็เป็นสไตล์อาหารสไตล์แบบปิ้งย่างนะครับอร่อยอร่อยนะครับแล้วก็พวก แกงพวกขนมหวานอะไรต่างๆนะครับมีหมด นะครับ ก็จะเห็นนะครับให้เห็นนะครับ ครับ นี่ก็เป็นปิ้งย่างนะครับข้างหน้าผมนี่ก็ปิ้งกันทุกเช้านะครับ สดๆเลยนะครับ แหนมยะแหนมย่างนี่อร่อยมากนะครับ ของที่นี่นะฮะ เอ่อ เนี่ยครับให้ดู นะครับ มีไก่มีปิ้งมีปลามีไส้ไส้อั่วอะไรเงี้ยนะครับมีนะครับแล้วพวกแกงนะครับ ขนมหวานนี่ก็มีนะครับ ก็ เหมาะสำหรับคนทำงานนะครับนักเรียนต่างๆที่เข้างานนะครับตอนเช้า นะ ฝากท้องได้นะครับอร่อยด้วยนะครับแล้วราคาก็สนนราคาก็โอเคนะครับ ไม่แพงครับ หมูปิ้งนี่ก็คือ หรือไส้กรอกหรือไส้อั่วหรืออะไรพวกนี้นะครับก็ไม้หนึ่งก็สิบบาทนะครับ ถ้าแบบพรีเมียมหน่อยก็สิบห้าบาทอะไรเงี้ยนะครับก็อร่อยอร่อยนะ ผมมาเช้านี้ก็เดี๋ยวว่าจะซื้อแหนมย่างไปกินนะครับเนี่ยครับเห็นไหมคนทำงาน นะครับ มาแวะซื้อกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูชีวิตของคนในต่างจังหวัดนะครับที่เขาทำมาค้าขายแล้วก็ แล้วก็เอ่อทั้งคนซื้อคนขายนะครับก็คือ เอ่อ อยู่ร่วมกันนะครับก็เป็นลูกค้าประจำกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ร้านนี้ก็สองร้านนี้ผมก็ซื้อประจำครับเช้าๆนะครับหรือว่า เขาขายเฉพาะช่วงเช้านะครับสายๆหน่อยก็หมดแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ครับ เนี่ยครับเห็นไหมก็มีคนทำงานนะครับมาแวะซื้อ นะครับ กันนะฮะ ก่อนเข้างานแถวนี้ก็มีโรงงานนะครับเป็นโรงงานที่แบบทำเกลืออุตสาหกรรมนะครับ ทำเกลืออุตสาหกรรมนะฮะ เอ่ออยู่ที่พิมายนะครับเป็นโรงงานเกลืออุตสาหกรรมใหญ่เลยนะครับ เอ่อระดับประเทศนะครับ วันวันหนึ่งก็มี เอ่อคนเดินทางนะครับเอ่อมาที่โรงงานดังกล่าวเยอะนะครับเนี่ยฮะจะมีรถเทรลเลอร์มาแวะจอดนะครับ นี่ก็คือมาซื้อกับข้าวกินทั้งนั้นนะครับ เนี่ยครับชีวิตของของ การทำงานนะครับแล้วก็การดำรงชีวิตของคนต่างจังหวัดในยุคปัจจุบัน ในบางที่นะครับในบางพื้นที่ ซึ่งไม่มีเวลานะครับก็จะคล้ายชีวิตก็จะคล้ายคนในเมืองนะครับก็มาแวะซื้อเลยเช้าๆกันนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยรถเทรลเลอร์จอดนะครับวันหนึ่งรถเทรลเลอร์เข้าแถวนี้เยอะนะครับเพราะว่าบรรทุกเกลือนะครับ ที่ผลิตนะครับเกลืออุตสาหกรรมนะไปส่งทาง ปิโตรเคมีนะครับที่ที่มาบตาพุดนะครับโซนทางระยองทางนั้นเยอะนะครับวันวันรถบรรทุกเยอะมากนะครับโซนนี้ รถปิกอัพก็จอดนะครับมาแวะซื้อของกันนะครับ เอ่อครับเราก็จะเห็นบรรยากาศนะครับของการจับจ่ายในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับชีวิตง่ายๆตอนเช้า กินอะไรที่เป็นฟาสต์ฟู้ดแบบไทยๆง่ายๆนะครับ ก็ได้เห็นกัน จริงๆถ้าเป็นวัน ธรรมดานะครับวันทำงานหรือวันที่โรงเรียนมีการเรียนการสอนเนี่ยลูกค้าจะเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่า ผู้ปกครองก็ซื้อเอ่อให้เด็กๆนักเรียนเข้าโรงเรียนไปกินด้วยอะไรเงี้ย ครับ แชร์ให้ดูเพลินๆนะครับเช้าๆชีวิตต่างจังหวัดครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวพบกันคลิปใหม่ครับ